สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้มีวิธีทอดไข่ดาวอาหารเช้ากับข้าวง่ายๆ มาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ให้เต็มก้นกระทะให้ไข่ลอยได้ค่ะ พอน้ำมันร้อนจัดก็ลดเป็นไฟกลางค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปทอด ทอดไปประมาณ 10 นาทีนะคะ หรือว่าจนสุกตามที่เราชอบค่ะ เราใช้กระทะใบเล็กๆ ก็ทำให้ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ ถ้าเราชอบไข่แดงเยิ้มๆ ก็สามารถตักขึ้นได้เลยนะคะ หรือถ้าชอบแบบไข่แดงสุก ก็ใช้ตะหลิวกับไข่ ทอดไปจนไข่แดงสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูไข่ดาวกับข้าวง่ายๆ ทานอร่อย เหยาะน้ำปลาแล้วก็พริกไทยนิดหน่อย อร่อยน่ากินเลยค่ะ ยังไงลองทานกันดูนะคะ แล้วฝากติดตามเมนูใหม่ๆของช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ